อาจารย์เยอะมาก
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เชิญจ้ะ
อุ๊ย ครั้งแรกที่ได้เจอดีใจสุดๆไปเลย
วันนี้ใหญ่โตจังเลยนะ
ติดตามนะคะ ติดตาม
เชิญอาจารย์จ้ะเชิญจ้ะเน็บ
อะไรเดี๋ยวผู้ผู้อยู่ริมๆดีกว่า
ไวเลส มาแล้ว เอฟ ซี อาจารย์เนี่ยเต็ม
อ่าพี่กันนั่ง
เต็มเพจเลย
อาจารย์นั่งนี่ครับ
มีนะคะวันนี้
มา
มีตะกร้าด้วยเหรอ
เห็นไหมวันนี้เราต้อง
เออ
กลับมาเข้าหมวดสุภาพเรียบร้อยนิดนึง
พี่พูดจะมานี่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่พูด
อยู่
ห่างๆ
มา
ข้างหลังเออข้าง
ให้ข้างหลังเนี่ย
เอา
หลังดีกว่า
ให้อยู่ในกล้อง
กระโถนกดตะกร้า
เอ้ ย
โอ้วันนี้จริงจังนะเนี่ย
จริงจัง
อืมต้องจริงจังต้องจริงจัง
จริงจังครับอาจารย์
เอาจริงอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปน้ำท่วมแล้วครับ
เอาเหรอโอ้ดีจังเลยอนุโมทนา
ใช่พรุ่งนี้ไปน้ำท่วมแล้วแล้วก็เอาซะหน่อย
กาดอยู่ไกลๆดีกว่า
โอ้ดีมากเลยดีมาก
วันนี้
การแล้วก็เฉด
คราวที่แล้วอาจารย์ส่งทันไหม
ให้แต่
ส่งเกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทัน
นั่งข้างไม่ได้
ใช่
สนั่นหวั่นไหวมาก
สนามหวั่นไหวรอบนี้ทันแน่
ไม่เดี๋ยวกล้องไม่เห็น
อาจารย์ออกไปคราวที่แล้วนี่กี่บ้าน
รอบที่แล้วมากี่พันบ้านวะจำไม่ได้ละ
เยอะ
โอ้โห
ขายเป็นล้านน่ะ
ล้าน ล้านหนึ่งล้าน
ใช่
ใช่ไหม
หนึ่ง
หนึ่งล้าน
หนึ่ง
โอ้โห
โอ
ล้านหนึ่งแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
้
ใช่ครับ
ทุกคน ชื่อชั้นเนี่ยของ อาจารย์เนี่ยทุกคนพอรู้อยู่แล้วแหละแน่นอนอยู่แล้วเอากระโถนหายไปไหนแล้ววะ
นี่อยู่นี่นี่
เออกระโถนอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
ตาสอนต้องอยู่ในเฟรม
มา ตอนนี้
อุ้ย
ไหนใครห้าพันกว่านี่มีคนรู้ไหนใครรออาจารย์เบียร์บ้างคอมเมนต์มาหน่อย
รอ เย
ไหนใครรอพิมพ์มาว่ารอที่รอรออุ๊ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนชื่อ
้ อะไรอ่ะ
อาจารย์
เป็นอาจารย์บอ teacher บอ
Teacher บอ
อาจารย์บอ
อ๋อห้ามชื่อห้ามใช้ชื่อนี้เหรอ
เพราะว่าคราวที่แล้วหลังจากออกจากอาจารย์ไปเนี่ย
ห้าม
ติ๊กต็อกขึ้นมารูปอาจารย์กับผมหลาหน้าหลังบ้านเลย
เตือนเลย
บอกว่าผมเนี่ยไปทางเวมึนละมึนเมาแล้วผม
อ๋อ
ไปเชียร์เครื่องดื่ม
เฮ้ยอะไรวะอ๋อเป็นชื่อ
ทั้งที่เป็นชื่อชัดๆเลย
โอ้ยตายแล้ว
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมผมเป็นลูกรักโดนเพ่งเล็งเยอะ
โอ้ยสันขวาน
อ่า <laughs> มานี่รอนะคนรออาจารย์เยอะมาก วันนี้ เอฟ ซี ทุกคนนะเรามา ลุยอีกรอบหนึ่งแสดงพลัง กันอีกรอบหนึ่งวันนี้อาจารย์มาถึงที่วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดวันนี้อาจารย์มี อะไรพิเศษมาไหมมีอะไรไหมจ๊ะ
นี่เลยสองอย่างมีน้ำพริกไก่กรอบหนังไก่กรอบกับคางกุ้ง
อ๋อเอ๊ะคราวที่แล้วอาจารย์เอาน้ำพริกอะไรมานะ
อืม
ผัดหมูสับ
ผัดหมูสับ
ผัดหมูสับกับปลาสลิดต้มยำ
อ่า
อืม
ขายดีมากอันนี้
วันนี้ วันนี้เป็น
วันนี้เป็นหนังไก่กรอบน้ำพริกหนังไก่กรอบแล้วก็คางกุ้ง
หนังไก่กรอบ คางกุ้ง
นี่จะเป็นคางกุ้งคางกุ้งทอดกรอบ
อืม
อันนี้เป็น feeling มันไม่ใช่น้ำพริกนะหรือว่า
ไม่ใช่น้ำพริกอันนี้เป็น
พี่กันลองชิมดูได้นะ
เป็นหนัง
เฮ้ยกุ้งนะ
กุ้งกุ้งกินได้เหรอ
กุ้งนะพี่การกุ้งนะ
อ้าวนี่มันมีอะไรในฝาด้วยนี่
เออกุ้ง
มีผงปรุงด้วยเหรอ
มันมีผงปรุงผงปรุง
อ๋อ
ผงปรุงเอาตะกร้าอาจารย์ขึ้นมายาวตะกร้ามา
อ่า
มาตะกร้ามา
นี่มีคนเป็นแฟนคลับเข้ามารอเต็มเลยค่ะ teacher ขาบอกของอาจารย์อร่อยมาก
คางกุ้งเนี่ยผมเปิดปุ๊บ
ใช่ของอร่อยจริง
เปิดปุ๊บผมเสิร์ฟข้างหลังก่อน
โอ้มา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 
มาขออนุญาตครับ
เพราะงี้อาจารย์ผมแพ้กุ้ง
อ่าเข้าใจ
แต่ข้างหลังผมเนี่ยไม่แพ้อะไรเลย
อ่า
อืม
ข้างหลังผมเนี่ยเป็นทีมพร้อม เสิร์ฟพร้อมกินเดี๋ยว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 
นี่ก็แพ้ อืมกรอบมาก
อันนี้อะไรจ้าอาจารย์
ในในคอมเมนต์เขาบอกกินกับข้าวได้ไหมครับอาจารย์
อันนี้เป็นผง ผงชีสกินกับข้าวได้เลยกินเล่นก็ได้กินกับข้าว
มามามาอย่า
ผง
ก็ได้กิน
หนูคลุกให้
ชีสอ่ะ
ได้หมด
อ่ะจุ๊บจิ๊บ ช่วยชิมหน่อย
ลองกิน original ดูก่อน
ออ original ก็แห้งกรอบอร่อยแล้วทุกคนไม่มีน้ำมันเลยค่ะ
เออใช่ ใส่ผงก็ได้
ขออีกใบจ้ะ
มันน้อย
ลองดู
อันนี้ผมให้ทุกคนดูนะ เอฟ ซี
ช่วย teacher ขาย
คางกุ้งคางกุ้ง
เป็นแฟนคลับ
อร่อย
teacher อยู่วันนี้ go inter ซะเลยต้องเรียก teacher teacher บอ
อ่ะอ่ะอันนี้ผมโรยพี่เบน
ไอ้คนนี้ใครวะ
ชมพู่เองค่ะอาจารย์
อ๋อเออก็ว่าไว้หน้าคุณคุณวะมันไม่
อาจารย์หนูหนูเป็นแฟนคลับอาจารย์
อันนี้ไม่ใช่หน้าเดิมใช่ไหม
ไม่เอ้ยนะ
ผม
ทำไมกูจำหน้าไม่ได้ ก็ว่าตอนแรกผู้หญิงคนนี้มันใครวะคุณ
อาจารย์
เออ
คุณ
ทำมะเนี่ยทำมะเนี่ย
มันมายืนทำหาอะไรวะ
ไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำนะ
เออ
แล้ว
อาจารย์
ไม่แต่มันไม่ใช่หน้าเดิมเมื่อก่อนนี้
แล้วใครทำ
หมอทำ
อ๋อ
อ๋อ
เรียก
อืม เอออันนี้
ปิดฝาเช็คหน่อยพี่ผู้
ปิดฝาเช็คหน่อยอย่าจะเช็คไกลๆอาจารย์หน่อยเดี๋ยวอาจารย์
อ่า เออ
หนูก็เกรงใจเกรงใจ
ผมไม่ต้องเกรงใจเราทำมาขนาดนี้แล้ว
อ่าเช็คเช็คเลยนี่อ่ะโอ้โห
เจ๋
โอ้โหนี่เช็คมันขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้โห
อ๋อมันต้องเข้ากันนะเธอ
อ่า
จริงๆถ้าได้ไปต้องทำอย่างนี้นะคะให้มันคลุกเคล้าเข้ากันไม่งั้นมันจะกองอยู่ข้าง
ครับ
ใช่ใช่
บน
ใช่เขามีผงปรุงรสอร่อยๆให้ด้วย
ใช่
อาจารย์มีกี่รสนะคะผงปรุงอะ
มีรสเดียวตอนนี้
รสเดียวทำไมไม่
อ่า
เพราะว่าวันนี้เปิดตัว
ทำหลายๆรสน่ะ
วันนี้เปิดตัว
อ๋อเปิดตัววันนี้ด้วย
อ๋อเหรอ
เปิดตัววันนี้วันแรกเลย
แสดงว่าหลังจากนี้จะมีอีกยี่สิบกว่ารส
วันนี้อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะ
อ๋อ
เออ
แล้วกัน
อ่ะชิมอันนี้ทุก
อร่อย
ส่งไม่ทันเนี่ยมันจะขายดีเกินอย่าประเด็น
คนดู ดูหน่อย
อืมเห็นเห็น teacher นั่งแพ็คกันแบบโอ้โห
เสียง
อัน
เฮ้ย
ไม่เบาเหรอ
นี้
พอ พอมีผงปรุงเข้าไปแล้ว
เสียงไม่
ดี
ไม่จะ
ล่ะพี่
เลยอ่ะทุกคน
ไม่ดังอ้าว
อ้าวไม่ไม่อาจารย์แก้ไขหน่อยเสียงได้ยินไหมอาจารย์พูดหน่อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
เก่งกับผมก็ได้ครับ
พอมีผงปรุงไปแล้วนัวมาก
สองตัวเลยอาจารย์ ให้สองตัว
มายังตะกร้ามาแล้วนะคะทุกคน
ปกติไม่มีเพราะว่าราคาวันนี้พิเศษเลยเปิดตัววันแรก
อ๋อ
ราคาเริ่มต้นเลยยังไม่ได้
อ๋อ
มาเปิดในไลฟ์
ทำราคาปกติเลยอันนี้คือราคาลดมาก่อนเลย ลดตั้งแต่วันแรกเพราะมันเปิดตัววันแรกเพราะนั้นวันนี้คือโปรพิเศษถ้าหลังจากวันนี้พรุ่งนี้ก็คือขึ้นราคาแล้ว
อ๋อเปิดปุ๊บ อ๋อเปิดปุ๊บพิเศษปั๊บ
เออเปิดวันนี้วันแรกวันนั้นวันนี้พิเศษ
ราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์
วันนี้ราคาแค่สองร้อยเจ็ดสิบบาทสองกระปุก
อันนี้เหรอ
เราขายแบบแพ็คคู่
เป็นแพ็คคู่
อ๋อ
แพ็คคู่สองร้อยเจ็ดสิบบาทก็คือหนังไก่กรอบด้วยแล้วก็คางกุ้งด้วยอยากซื้อไปลองกินดู
อ่าฮะ
ก็เลยจัดเป็นแพ็คคู่สองอันเอาไปกินดูเลย
ค่ะอุ้ยดีงามมากๆเลย
ใช่ แดกได้ก็แดกจ้ะแดกไม่ได้เคลี้ยงทิ้ง
เฮ้ย
แต่กูไม่คืนเงินนะแต่กูบอกก่อน
เออ
มึงจะเคลี้ยงทิ้งเป็นเรื่องของมึงจะเป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกู
เออ
ถ้าแดกแล้วไม่อร่อยก็เป็นปัญหาที่ลิ้นมึงไม่ได้เป็นปัญหาที่อาหารกูจ้ะจบแค่นั้น
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้
เพราะนั้นซื้อไปแดกจ้ะจบ
นี่เราเรากินให้แล้วนะต้อง